มาแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวไดโนเสาร์นั่นเองนะคะ
มารีวิวแล้ว
ไหนโชว์สิโชว์หน้าเอาแย่งหลานแย่งหลาน อ๋อ แย่งหลานแล้ว เอาไหนดูซิไหนดูซิว่าไดโนเสาร์ตัวนี้มันเป็นยังไงไหนป้อมดูซิ
แกะ ให้น้าป้อมช่วยแกะสิ
ไหนป้อมดูซิ
เฮ้ยขาดขาด ขาดมาแกะให้แกะให้แกะให้มา
ไหนป้อมรีวิวด้านข้างไหนป้อมแกะสิ
เราจะมาแกะพร้อมกันนะคะ
ไหนลองดูซิไดโนเสาร์ตัวนี้มันเป็นยังไง ไหนมันเป็นตัวสีน้ำตาลแล้วก็
แกะแกะอ่ะ
อะไรอะเป็นแถบสีส้มๆด้วยไหนดูซิเอาออกมาดูหน่อยว้าว
ตอนนี้จะถอดหางได้ด้วย
ว้าว
เฮ้ยติดติด ติด
ไหนดูซิไหนดูซิ
เดี๋ยวแกะก่อน
แกะก่อน
แกะไงแกะแกะเลยเหรอ
นะคะ
แกะเลยจ้ะ ได้ไหมต้องใช้กรรไกรตัด
ใช่ครับ ติด ไปแล้วไปแล้ว
อ้า ว เอา
เอาดึงแล้ว
อ๋อ
เอา
ไหนลองดูซิ ไหนลองดูซิว่าเป็นยังไง
ใส่หาง
ใส่หางก่อน
เย
มันใส่ผิดเปล่าถูกไหม
้ ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
ใส่ถ่านอ่ะไม่ใส่ถ่าน
อ่ะไหน แล้วป้อมใส่ถ่านสิ
มามามาใส่ถ่านเดี๋ยวใส่ถ่าน
ใส่ถ่านใส่ถ่าน
ไหนใส่ถ่านสิ
มันต้องมีไขควง
เดี๋ยวไปเอา
ไปอีกแล้ว
แม่
ไหนดูสิ อันนี้มันบอกว่าไหนมาดูกล่องก่อนนะ
เอ้ย พี่ เจอแล้วมามามาไขควงมา ขายขายเออเก่งมากเลยอ่ะขายขาย
นี่
มาแล้วป้อมขายให้
กล่องมันบอกว่าหน้าตาเป็นอย่างนี้ไหนดูสิ
มา ขายให้มา
ขายยังไงอะ
มามามาขายให้ ไปหนึ่งไปหนึ่งแล้วป้อมขายให้มา
ไหนดูสิ ไหน
เนี่ยครับมาถึงก็ มีไขควงครับขันน็อตออก
นี่
นะฮะ
อันนี้ค่ะ อ้าวมีแล้วเหรอไขควง
มีครับมันติดมากับกล่องเชฟหาเจอครับเมื่อกี้
เอาดีแถมเขาแถมมาเหรอ
เขาแถมไขควงมาด้วย
ครับ
เออดีดี
มันแถมกระดุมเอ้ยมันแถมกระดุมมาด้วยนะ
เอากรรไกรไหม
กระดุมอะไรอ่ะ
เฮ้ยน้ำพุของใครเล็กอ่ะ
นี่นะครับ
เอากรรไกรตัดไหม
อ๋อ
แม่ของใครเล็กอ่ะ
น็อต
จีไปดูหุ่นกัน
ปั๊บ เนี่ยครับก็ใส่ถ่านสองก้อนเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ถ่านใส่ถ่าน
ไหนใส่ถ่านก่อนใส่ถ่านก่อนสิ ไหนดูขั้วบวกขั้วลบให้หลานด้วย
ผิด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  ถูกไหมอ้าว ผิดอันนี้ผิด เดี๋ยวอันนี้ผิดโลกอันนี้ผิด เหมือนที่ใส่มันจะเล็กนะครับ นี่ ปั๊บ ใส่ทาน เอ้ย อุ้ย
ไหนลองสิ
ขันน็อตเสร็จปั๊บ
เย้
เมื่อขันน็อตเสร็จแล้วใช่ไหมครับอันนี้ปุ๊บแล้วก็วิ่งนะ
อ้าว
ไป นี่
ไหนลองสิไหนลองให้มันเดินสิคะ
มีไฟที่ตาที่ลิ้นด้วย
ว้าว
ไหนครับโอ
ว้าว้
เอาทำไมมันยังมีเชือกติดอยู่ที่ขาอยู่เลยอ่ะ ไหนดูสิ
ว้าว
ไหนเดินสิ
มา
ตัดเชือกออก ตัดก่อนหนวดกุ้ง ไหนลองให้มันเดินเห็นไหม ไหนน้องเชฟไหนหันมาพี่คะ ไหน
ไฟ
นี่ เอาวางให้มันเดิน
เดินเร็ว
เอา
เอา เฮ้ยเอาหลบเอาหลบจักรยานหลบจักรยาน
อ่า
เด็กนะ
เดินเร็วเดินเร็ว
เออไดโนเสาร์กัดไดโนเสาร์กัด
พี่ไฟ
นี่นะคะ ก็เป็นกล่องไดโนเสาร์เนาะเขาบอกว่านี่หน้ากล่องเห็นไหมคะเขาบอกว่า ตรงช่วง นี่นะเขาบอกว่าขามันเนี่ยนะคะ ก็จะเดินไปด้านหน้านะคะ ตามรูปเลยนะ มีปุ่มเปิดปิดสวิตช์แบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงช่วงตาของมันนะ จะมีไฟเป็นสีแดงไอ้สีเขียว แล้วก็ลิ้นเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็หัวเนี่ยสามารถเปิดโยกไปโยกมา แล้วก็หางสามารถขยับไปขยับมาได้ด้วย นี่เป็นแบบนี้เลย ของเล่นของน้องๆนะคะ น่ารักมากๆเลย นี่ไง กล่องของมันนะ ส่วนตัวจริงของมันก็อยู่นี่แล้วค่ะ นี่เลยอยู่กับน้องเชฟนี่เองนะคะ
เดินดูที่เดินเดินปล่อย
เดินโชว์ตัว
โอเค
โอ้ ว้าว ลิ้นมีไฟด้วย นี่ไง เห็นไหมครับ
น้องเรียนไงน้องเรียน
ปล่อยมันเดินก่อนลูกเชฟปล่อยมันเดินก่อนครับ ไหนปล่อยสิ วางให้มันเดินก่อน วางให้มันเดิน วางให้มันเดินก่อนครับ นี่ไง เห็นไหมคะ เดินไปอย่างนี้อู้มันน่ากลัว มันน่ากลัวไหมมันน่ากลัวไหมน้องๆนี่แล้วตัวมันก็จะเป็นแถบสีส้มๆแบบนี้ด้วยนะ
ตรงฟันนี้มันกัดด้วยนะครับเนี่ย
นี่
งับด้วยงับอ้าว
งับปากงับปาก
จริงๆมันน่าจะพัฒนา
นี่
น่าจะมีอยู่ครับแต่ว่าอันนี้น่าจะแบบ
กดติดตามช่องอ้วนคูณสองกด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย